เนี่ย อาจารย์มยุรี จบครู เอกฟิสิกส์
ในการแตกแรงจะต้องแตกแรงให้อยู่ทั้งแนวแกน x และแกน y
ดูส่งคงจะเข้าใจว่า แกเป็นอาจารย์หัวโบราณ คร่ำครึ ติดกรอบ น่าเบื่อ
เอา
แต่จริงๆแล้ว
เข้าไปหาเขาตลอดเลยนะเราเนี่ย
ชีเซอร์ ชี้ตบ แล้วชี้ก็เป๊ะปังกว่านั้น
แผนที่ดาว
ชีเซอร์ ชีสอนแบบไหน ไปดูกัน
ในเรื่องของโมเมนต์ที่เคยได้สอนไปเมื่อ
เพราะการเรียนวิชาฟิสิกส์ที่มีแต่เรื่องคำนวณชวนปวดหัว บรรยากาศในห้องเรียนมีแต่ความอึมครึม อาจารย์มยุรีจึงอาศัยการดึงดูดความสนใจ สร้างสีสันในห้องเรียน หาเทคนิคการสอนใหม่ๆที่สนุกเข้าใจง่าย มาช่วยทำให้บรรยากาศห้องเรียนมีชีวิตชีวามากขึ้น
ในการดูแผนที่ดาวตัวที่สำคัญที่สุดคือกลุ่มดาวเหนือนะคะกลุ่มดาวเหนือ
จากครูผู้สอนจนวันที่อาจารย์ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าหมวดวิทยาศาสตร์ อาจารย์มยุรีก็ปรับแนวทางให้วิทยาศาสตร์โดดเด่นและน่าสนใจมากขึ้น คอยเชื่อมสัมพันธ์เพื่อนอาจารย์ในหมวด เป็นที่พึ่งพาให้กับน้องๆ และปรับโฉมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ไทย จนกลายเป็นวันที่นักเรียนทั้งโรงเรียนรอคอย เพราะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและตื่นตาตื่นใจ
นักศึกษาวิชาทหารกองพันวังน้ำเย็นวิทยาคมสามชั้นปีร่วม
ไม่เพียงเท่านั้น อาจารย์ยังฟื้นคืนงานนักศึกษาวิชาทหารของโรงเรียนให้เข้มแข็งและพัฒนามากขึ้น จนกลายเป็นกองพันที่มีเอกลักษณ์และได้รับการยอมรับในระดับประเทศ
นอกนั้นดีหมดแล้ว
และด้วยความที่อาจารย์มยุรีอยู่คู่วังน้ำเย็นวิทยาคมมาอย่างยาวนาน บวกกับความสามารถด้านงานบริหาร อาจารย์จึงมุ่งมั่นสานต่อจิตวิญญาณของเลือดน้ำเงินชมพู ด้วยการเป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการพัฒนางานด้านการเรียนการสอน และหลักสูตรพิเศษต่างๆอย่างตั้งใจ
รู้จักมาตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียนตอนม สี่ ถึงม หก ได้รองมยุรีกับป๋าธีรศักดิ์เป็นครูที่ปรึกษาเลยค่ะ ก็เรียนต่อมหาลัยที่ราชภัฏวไลยอลงกรณ์ค่ะ ปี หกหกอะค่ะ ได้ย้ายมากลับมาทำงานที่นี่ค่ะ ก็ได้มาทำงานกับรองมยุรีค่ะ เป็นเลขาฝ่ายวิชาการค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ตัวเองบรรจุที่นี่ตอนนั้นอาจารย์เป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาฟิสิกส์
ท่านรองมยุรีอาจารย์แม่รองแม่ หรือใครๆจะเรียกอะไรก็แล้วแต่สำหรับผม ก็ยังคงเรียกพี่เหมียวเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่ผมมาอยู่ตรงนี้
นี่บนบนนี้เขาเรียกว่า
ไม่เคยซ้ำเลยค่ะชุดที่ท่านใส่ไม่เคยซ้ำเลย สวยได้ตลอดเวลาค่ะ
ว้าวเด่นมากชุดเด่นกว่าใครเลยค่ะ
อันดับหนึ่งแบบที่สุดมองจากตรงไหนก็เห็นครับ
มองมาก็รู้เลยอะค่ะแบบปีชุดสวยทุกวันบางวันไม่ซ้ำเลยค่ะ
คือสดใสมันทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจเวลาได้ร่วมงานแล้วเด็กๆก็ชอบที่จะติดตามน่าจะเป็นความสนุกของท่านแล้วก็ทำให้คนอื่นเขามีความสุขไปด้วยค่ะ
ก็ความรู้สึกตอนแรกครับก็กลัวครับ
ดูหยิ่งๆแต่จริงๆไม่ใช่ถ้ารู้จักจริงๆแกก็แบบน่ารัก
ดูเหมือนจะโหดแต่ว่าไม่โหดเลยครับ
พอแกมีเวลาว่างแกก็จะพาแบบน้องปีหนึ่งทำกิจกรรมนั่นนู่นนี่หรือไม่ก็พาพวกรุ่นพี่เล่นกิจกรรมกับน้องสานสัมพันธ์กันให้รู้จักกันมากขึ้นสนิทสนมกันมากขึ้น
อยู่ที่ไหนก็ไปด้วยครับคลุกฝุ่นคลุกโคลนด้วยกับพวกผมมาตลอดครับไม่ทิ้งพวกผมไปไหนเลยครับ
เหมือนได้พัฒนาตัวเองเลยครับ แบบความอดทนความเป็นผู้นำครับ
แกเป็นผู้หญิงแข็งแรงแข็งแกร่งก็เลยแบบอยากเป็นเหมือนแกค่ะ
ท่านอาจารย์มยุรีท่านรองมยุรีดรมยุรีท่านเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถมากเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ค่ะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องที่น้องๆต้องการอยากให้ช่วย
กับเด็กแกก็เต็มที่ค่ะเวลาแบบเด็กเกิดเรื่องอะไรแกก็ลุยพร้อมลุยไปข้างนอกแกก็ไปเป็นครูได้ทุกเวลาค่ะ
การทำงานของท่านเนี่ยเด็ดเดี่ยวนะครับแล้วก็แก้ปัญหาเก่งโดยโดยเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้านะครับเรื่องใหญ่ๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ต่างๆผมเห็นแล้วเออมันเกิดแรงบันดาลใจนะครับท่านเป็นปูชนียบุคคลของวังน้ำเย็นจริงๆ
ก็คือตอนนี้ทุกคนก็ยังคิดอยู่ว่าถ้ารองแม่ไม่อยู่จะอยู่กันยังไงใครจะช่วยแก้ปัญหา
ก็กลัวว่าจะไม่ได้เจอแม่อาจจะไม่มีแม่ที่แบบมาตรวจแถวเวลาเข้ารอดอครับก็จะไม่มีใครจะมาทำโทษด้วยครับ
ใจหนึ่งก็เสียใจใจหนึ่งก็ดีใจครับ เสียใจที่แกไม่ได้อยู่ดูพวกเราต่อแล้วแล้วก็ รู้สึกดีใจที่แกได้ พักจากงาน ที่หนักหน่วงของแก
พี่เหมียวทุ่มเทเพื่อวังน้ำเย็นวิทยาคมมาโดยตลอด ถึงวาระที่ท่านจะได้พักก็ตัวเองก็หวังให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
อ่ะฟังทุกคนมาเยอะแล้ว งั้นมาฟังอาจารย์มยุรีพูดกันมั่งดีกว่า
เอาจริงๆนะครูก็คือผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเจ็บได้ร้องไห้เป็นคุณควรจะมองว่า อาจารย์มยุรีเก่งเก่งตั้งแต่วิชาการในการสอนละพอมาดูแลเด็กนักเรียนที่เป็นรอดอเก่งในการฝึก เก่งเรื่องระเบียบวินัยพอมาเป็นผู้บริหารก็เก่งในการบริหารคือคนเรามันก็ต้องมีบ้างเนาะต้องเหนื่อยต้องท้อแต่ว่าเราจะทำให้คนอื่นคนที่เขาคาดหวังในตัวเราอะ รู้สึกแย่ไม่ได้เพราะฉะนั้น เราก็ต้องพยายามที่จะดูแลตัวเองให้มันคงอยู่ได้ มีช่วงหลังๆนี่แหละที่สุขภาพไม่ค่อยดี ก่อนหน้านี้ไม่มีไม่เคยมีใครที่จะเห็นน้ำตาของอาจารย์มยุรี ทุกคนจะบอกว่าอาจารย์มยุรีน่ะต่อมน้ำตาตัน ไม่ไม่เคยเห็นว่าจะเจ็บจะป่วยจะอะไรเลยคืออยู่คุมรอดอตากฝนก็ตากฝนตากแดดก็ตากแดดไม่ยอมหลบมันมีเหนื่อยแหละแต่ว่าสิ่งที่เราทำมันทำให้หายเหนื่อยได้เราอยู่กับเด็กแล้วเด็กเขาก็จะเรียนรู้ คือความเป็นครูและความเป็นแม่เนี่ยมันไม่มีเกษียณนะ คนเป็นครูต่อให้เกษียณอายุราชการไปเขาก็ยังเรียกครู นั่นแปลว่าความเป็นครูมีตลอดตราบเท่าชีวิตจะหาไม่ เช่นเดียวกับความเป็นแม่ คนเป็นแฟนกันยังเลิกกันได้เลยแต่คนเป็นแม่มันเลิกกับลูกไม่ได้ครูไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้วว่าครูจะยุติบทบาทครูแต่เพียงเท่านี้ไม่ค่ะครูไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ว่าครูได้รับเงินตอบแทนเป็นเงินเดือนต่อให้ครูไม่มีเงินเดือนครูก็ยังทำหน้าที่ ของครูอย่างนี้ได้ตราบใดที่ยังมีคนต้องการค่ะ
กล้อง speed ห้า สี่ สาม สอง action เห็นฟัน
นี่นะมองนี่เลยนิ่งๆดีครับนิ่งไว้
เดินมาตรงกล้องเลยนะครับ
ไม่เต็มใจวาง
ห้า สี่ สาม สองตกตะลึง take สองตกตะลึงได้มากกว่าเมื่อกี้อีกตกตะลึง
ผมตื่นเต้นมากแล้ว
รักมากรักที่สุดรักอย่างนี้เลย รักแม่นะครับจากหัวหน้ากองพันรุ่นยี่สิบแปดครับผม
เดิน
สามโพสแฟนบอย bye bye นักเรียน
ขอเสียงหน่อย เสียงแปลกๆ โอเคขอบคุณครับผม